กราบเรียนคุณหญิงกัลยาโสภณพานิชนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ผู้บังคับบัญชาที่เคารพอย่างสูงยิ่งครับ แล้วก็สวัสดี ท่านผู้ชมทาง Facebook Page แล้วก็ ช่อง YouTube นะครับของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพัทลุงนะครับ วันนี้เราจะเชิญทุกท่านนะครับ เข้าสู่รีวิว การนำนโยบายสู่การปฏิบัตินะครับ ภายใต้โครงการเกษตรปาณีตนะครับ ซึ่งวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพัทลุงของเรานั้นนะครับ ได้ มีการ ศึกษานะครับ และก็สำรวจนะครับพื้นที่ของจังหวัดพัทลุงนะครับ เราพบว่ามีพี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่นะครับ นิยมเลี้ยง วัวนะครับ ซึ่งเป็นวัวพื้นเมืองแล้วก็วัวชน นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับของพี่น้องประชาชน แต่ว่าในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับ มีเหตุการณ์นะครับที่ไม่ปกติคือเหตุการณ์จากโรคระบาดโควิดนะครับ 19 นะครับ ซึ่งทำให้พวกเขานั้นนะครับได้รับผลกระทบอย่างยิ่งนะครับ โครงการเกษตรปาณีตนะครับ จึงเป็นอีกหนึ่งโครงการนะครับที่จะช่วยเยียวยาพี่น้องประชาชนนะครับ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ จากการนำความรู้นะครับของบุคลากรวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพัทลุงนะครับ มาให้ความรู้กับพวกเขานะครับ เพื่อเขาจะได้มีการพัฒนาอาชีพนะครับ ให้มีความยั่งยืนนะครับ
โครงการฝึกอบรมเกษตรประณีตทฤษฎีใหม่ ของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพัทลุง ได้จัดการอบรมออกเป็น 2 รุ่น รุ่นละ 50 คน รุ่นที่ 1 จัดที่บ้านนางหลง หมู่ที่ 13 ตำบลเขาชัยสน อำเภอเขาชัยสน จังหวัดพัทลุง รุ่นที่ 2 จัดที่บ้านค่ายไทย หมู่ที่ 16 ตำบลควนมะพร้าว อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง หลักสูตรการเลี้ยงโคพื้นเมือง ประกอบด้วย สถานการณ์การผลิตโคพื้นเมือง การคัดเลือกพันธุ์โคพื้นเมือง การวางแผนการเลี้ยงโคพื้นเมือง โรงเรือนและอุปกรณ์ การผลิตอาหารข้น การผลิตอาหารหยาบและการจัดการแปลงหญ้า การจัดการเลี้ยงดูโคพื้นเมือง โรคและสุขาภิบาล การปรับปรุงพันธุ์โค การผสมเทียมโค การตลาดและการจัดจำหน่ายผลผลิต การบันทึกข้อมูลและการทำบัญชีรายรับรายจ่าย
วันนี้นะครับเราได้ลงพื้นที่นะครับใน อำเภอเขาชัยสนนะครับ เพื่อติดตามความก้าวหน้านะครับ จากการให้ความรู้พี่น้องประชาชนนะครับ ในการนำเทคนิคต่างๆนะครับ ในการเลี้ยงโคนะครับ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนนะครับ ไปติดตามกันได้เลยครับ
จากการที่เกษตรกรนะครับได้มาอบรมกับวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพัทลุงในโครงการเกษตรประณีตทฤษฎีใหม่นะครับ หลักสูตรการเลี้ยงโคพื้นเมืองนะครับ วันนี้นะครับ จะได้เกษตรกรจะได้เอาความรู้ที่ได้รับนะครับมา ใช้กับ การประกอบอาชีพนะครับ วันนี้เกษตรกรจะมาฉีดยาบำรุงนะครับ ให้กับโคพื้นเมืองนะครับนะเดี๋ยว ไปรับชมได้เลยครับ
เป็นยาบำรุงนะคะ อันนี้เราฉีดเข้ากล้ามเนื้อค่ะ อันนี้ต่อไปนะคะเป็นไข้ประหยัดค่ะ เราจะที่ใต้ผิวหนังนะคะ
ครับจากการที่เกษตรกรไปอบรมโครงการเลี้ยงโคพื้นเมืองนะครับ อยากจะสอบถามว่าเมื่อก่อนนี้เราได้มีการใช้แร่ธาตุก้อนสำหรับเลี้ยงโคไหม
ไม่ได้ใช้เลยค่ะ
ไม่ได้ใช้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวัวสุขภาพวัวก็จะเป็นยังไงครับ
สุขภาพแย่มากเลยค่ะ เพราะว่าได้หลังจากที่ว่าไปได้ไปอบรมมากค่ะและมีความรู้ขึ้น
อันนี้ก็จะเป็นการ
พี่ดาวเล่นดิ
เราจะใส่แร่ธาตุก้อนนะครับ ไว้ให้สำหรับโคของเรานะครับ เพราะว่าแร่ธาตุก้อนนี้ก็จะเป็นการช่วยในเรื่องของการเสริมธาตุอาหารนะครับ ต่างๆที่โคขาดนะครับ เพื่อจะช่วยในเรื่องของสุขภาพโคนะครับ ให้มีความสมบูรณ์แข็งแรง แล้วก็มีภูมิต้านทานที่ดีขึ้นนะครับ
เนี่ยค่ะวิธีก็จะ
เก็บพลาสติกก่อน
แกะพลาสติกออกก่อนนะคะ แล้วก็ เอาเชือกร้อยเข้าไป
โรยไปค่ะ เพื่อโคจะได้ไหมแฟนเหรอคะ
แขวน ให้โคกินโคมันจะชอบมากินมาเลียนะคะ
ค่ะ
คือก้อนหนึ่งก็คือได้นาน
อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยการผลิตที่เราได้รับเงินมา 1,300 บาทนะครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เกษตรกรก็จะไปซื้อแร่ธาตุก้อน
ไปซื้อพวกเกลือแดงค่ะ
มา
แล้วก็อาหารค่ะ
มีอาหารนะครับ
ค่ะ คือจากที่ไม่รู้อะไรเลย คือเลี้ยงไปงูงูปลาปลาไปนั่นเลยค่ะ เพราะว่าเราได้ไป เข้าอบรม ก็ได้รู้ไล่เรื่องเช่น การให้กินขว้างปันหรือเรถาจากขว้างมีอะไรมั่งโปรตีนมีอะไรแบบเนี้ยค่ะ จากที่ไม่รู้เรื่องเลยค่ะ ก็ได้มารู้ในการอบรมครั้งนี้ค่ะ
มีเสริมในเรื่องของการผสมเทียมไหมเรื่องของการผสมเทียมเรื่องของการ
ค่ะ
เรียนรู้ถึง
ตรวจการเป็นสัตว์
ค่ะใช่ค่ะ
การผสมเทียมขั้นตอนการผสมเทียม ของโคค่ะ
การเป็นสัตว์
การติดสัตว์
เราจะสังเกตได้พันผือช่วงไหนหัวติดสัตว์หัวเป็นสัตว์อะไรแบบเนี้ยค่ะ
ระยะติดสัตว์ ความรู้ตรงนี้ที่ได้มาได้ไปเผยแพร่ให้
หยัดหยาด
คนที่ว่าเขาไม่ได้ไปอบรม ได้ความรู้ได้ให้ความรู้ซึ่งเหมือนกับฉีดยาวัว คือ เราได้สามารถนำไปฉีดยาของคนอื่นได้ที่ว่าเขาไม่ได้ไปอบรมหรือว่า บ้านข้างเคียงได้อะค่ะสามารถนำตรงนี้ไปปฏิบัติได้ค่ะ
วัวเรา ราคาของวัวเราเนี่ยหลังจากที่เราไปอบรมแล้วเราเอา ทฤษฎีหรือว่าหลักการปฏิบัติมาใช้เนี่ย เวลาเขาตีราคาวัวของเราเนี่ยราคามูลค่าวัวของเราเพิ่มสูงขึ้นไหม
เพิ่มสูงขึ้นค่ะจากที่ว่าเราไม่รู้ผลนี้ถึงก็ตีแบบเหมือนหัวพร้อมตีตกๆแต่พอเราไปรู้พอไป
สูงขึ้นค่ะ
อบรมมาก็ได้รู้ค่ะ
เราได้นำความรู้ในนำ ได้ให้มันกินโปรตีนมั่งแร่ธาตุมั่งก็คือทำให้วัวเราสมบูรณ์ที่ขึ้นและก็ได้ราคาที่ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
พวกอัตราการผสมติดการผสมติดอะไรดีขึ้นไหม
เร็วขึ้น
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 เร็วขึ้นค่ะ
ค่ะ
จากการที่เราไปอบรมโครงการเกษตรปราณีตทฤษฎีใหม่ในเรื่องของหลักสูตรการเลี้ยงโคพื้นเมืองเนี่ยเรามีความพึงพอใจโครงการนี้มากน้อยแค่ไหน
ค่ะ ภูมิใจมากค่ะ
คือได้เอานำกลับมาใช้จากที่ว่าเลี้ยงแบบบ้านๆนี่ค่ะยากระชีดมั่งไม่ชีดมั่งพอได้ไป ฟังได้ไปอบรมมาก็คือได้กลับมาชีดมาเลยคือได้โรระยะเวลาว่ามันต้องชีดประมาณเท่าไหร่และพันผือทำให้เกษตรกรอย่างพวกเรานี่ค่ะมีรายได้เพิ่มขึ้นจากที่วัวไม่สมบูรณ์เลยค่ะพอหลังจากที่ว่ากลับมาจากอบรมก็เริ่มสังเกตอาการของวัว สุขภาพก็ดีขึ้น เขากินหญ้าได้มากขึ้นถึงพอได้ กินเกลือแร่พวกนี้
ได้รับเกลือแร่
ค่ะได้รับเกลือแร่อาหาร
ได้รับอาหารมีโปรตีนเพิ่มเสริมเข้ามาค่ะ
การสุขภาพก็ดีขึ้นจากโรคหัวที่เกล็นเกล็นก็เริ่มสุขภาพดีขึ้นค่ะก็ ยินดีแล้วก็ภูมิใจค่ะที่ว่าได้ไปอบรมครั้งนี้ค่ะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณทางวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพัทลุงที่ได้นำโครงการเกษตรประณีตทฤษฎีใหม่นี้มา ให้กับชาวบ้านได้เรียนรู้ ได้ปฏิบัติ ได้นำความรู้ที่ได้มานี้ได้มาใช้ได้มาเผยแพร่ ให้ชาวบ้านได้เลี้ยงโค
อย่างมีประสิทธิภาพและยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะที่วิทยาลัยเกษตรให้มาให้ ความรู้ถ้าครั้งหน้าที่มีโครงการดีๆพันนี้ เกษตรอย่างพวกนู้ยินดี
ก็ยินดีเลยค่ะ
มากๆค่ะยินดีต้อนรับอยากให้มีโครงการแบบนี้
เพราะว่าเป็นโครงการที่ดีมากค่ะ
อีก
ต่อไปเป็นการนิเทศติดตามงานโครงการ เกษตรปราณีตทฤษฎีใหม่ของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพัทลุงเชิญติดตามรับชมได้เลยครับ ครับวันนี้เราก็มา เยี่ยมชมฟาร์มของเกษตรกรนะครับที่ผ่านการอบรมโครงการ เกษตรปราณีตทฤษฎีใหม่จากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพัทลุงนะครับในหลักสูตรการเลี้ยงโคพื้นเมืองนะครับ
จากการฝึกอบรมโครงการเกษตรประณีตทฤษฎีใหม่ หลักสูตรการเลี้ยงโคพื้นเมืองของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพัทลุง ได้นำความรู้ด้านการผลิตอาหารโคพื้นเมืองจากวัตถุดิบในท้องถิ่น เช่น กากสาคู ข้าวเปลือก และข้าวโพดหมักและอาหาร มาใช้ในการเลี้ยงโคพื้นเมือง ซึ่งสามารถลดต้นทุน ในการผลิตและเพิ่มรายได้ โดยการนำปัจจัย การผลิตจากโครงการนี้จำนวน 1,300 บาท มาใช้ใน การจัดซื้อวัตถุดิบอาหารครับ นี่คือกากสาคู เราได้ทำการนำมาหมักกับน้ำสาเหล้า ซึ่ง จะนำมาหมัก 21 วันและนำไปใช้ครับ ส่วนอันนี้คือข้าวเปลือก ซึ่งเราได้นำมาหมักกับน้ำสาเหล้า ซึ่งมาหมัก 21 วันเหมือนกันครับ นี่คือต้นข้าวโพดหมัก ซึ่งหมัก 21 วันและนำไปใช้เลี้ยงโคได้เลยครับ ขอขอบคุณโครงการเกษตรประณีตทฤษฎีใหม่ของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพัทลุง หลักสูตรการเลี้ยงโคพื้นเมือง ที่ทำให้ผม ได้เรียนรู้ด้านการใช้วัตถุดิบอาหาร และการจัดการโคพื้นเมือง ตลอดจนกระทั่งการป้องกันโรค และการสุขาภิบาล การทำบัญชีรายรับรายจ่ายทำให้ฟาร์ม มีการจัดการฟาร์มดีขึ้นครับ ขอบคุณครับ
ก็มาพบกับเกษตรกรอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่ได้ผ่านการฝึกอบรมโครงการเกษตรปราณีตทฤษฎีใหม่ หลักสูตรการเลี้ยงโคพื้นเมืองของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพัทลุง หลังจากที่เกษตรกรได้รับการฝึกอบรมแล้ว ได้นำผลจากการฝึกอบรมมาใช้ในการปรับปรุงการเลี้ยงโคพื้นเมืองอย่างไรบ้างครับ
สวัสดีครับ เมื่อเราได้ผ่านการฝึกอบรมในหลักสูตรการเลี้ยง การจัดการเลี้ยง ฟาร์มโคพื้นเมือง เมื่อก่อนเราเคยเลี้ยงงัวที่ ตามมีตามเกิด แต่พอเกิดผลกระทบจากโควิด -19 ทำให้เราขายงัวยากมากยิ่งขึ้น แต่พอได้รับการอบรมจากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพัทลุง โดยเฉพาะในการจัดการแปลงหญ้า ที่นำหญ้ามาแทนอาหารงัว ทำให้งัวเกิด การเจริญเติบโตที่ดีขึ้น และได้ขายงัวที่ในราคาที่สูงขึ้นได้ครับ ก็ขอบคุณโครงการเกษตร ประณีตทฤษฎีใหม่ จากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพัทลุงที่ ให้ความรู้ โอกาสดีๆแก่เกษตรกร และคิดว่าจะมีโครงการนี้ ที่ดีๆตลอดไป ขอบคุณครับ
ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพัทลุงนะครับ ได้ ดำเนินการและทำหน้าที่นะครับที่ดีนะครับในการสร้างสรรค์สังคม แล้วก็พัฒนาทางด้านวิชาการทางด้านการเกษตรนะครับ ต่อไปนะครับ ขอบคุณและก็สวัสดีครับ